ในคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้สอนให้เราเนี่ย ไปเกิดเป็นเทวดา ไม่ได้มาสอนให้เรามาเกิดเป็นมนุษย์ แต่เหตุปัจจัยถ้าเรายังทำแบบนี้ เรามีโอกาสเกิด แต่ในคำสอนพระเจ้าท่านสอนให้เราเนี่ยไม่ต้องเกิด ในความหมายของพระเจ้านะ ท่านพยายามชี้ทางที่ให้เรารักษาศีลให้เราทำสมาธิให้เราเจริญปัญญา เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องเกิด แต่มันไม่ได้ทุกคนนะที่ไม่เกิดใช่ไหม คำว่าไม่ต้องเกิดไม่ได้หมายความว่าตายแล้วไปเกิด ใหม่หรือไม่เกิดใหม่ไม่ใช่อย่างนั้นคือ โดยปกติเราจะมายึดไอ้ร่างกายของเราเนี่ยทุกวันเลยเรายึดเราอยากได้ใช่ไหมเราก็เลยเป็นทุกข์ ไอ้สิ่งที่เราเป็นทุกข์เพราะว่าเราไม่รู้ไอ้ร่างกายของเราเนี่ยมันเกิดแก่ตายได้ ไอ้ตัวทุกข์ในความหมายของอริยสัจสี่ก็คือไอ้ตัวเกิดแก่ตายคำว่าเกิดแก่ตายมันทุกๆสิ่งทุกอย่างมันเกิดแก่ตายหมดเงินทองของเราก็เกิดแก่ตายคือมันได้มา ไอ้คำว่าแก่คือมันเปลี่ยนตายก็คือมันสิ้นไปใช้เงินหมดไปเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป ทุกสิ่งในโลกนี้ตัวเราก็เหมือนกันเงินทองลูกหลานสัตว์เลี้ยง บ้านรถที่ดินเหมือนกันหมดเลยแต่ที่เราเป็นทุกข์เพราะอะไรเพราะเราไปยึดมันเราอยากได้สิ่งที่เกิดแก่ตายถ้าเราเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดแก่ตายได้ เราก็จะเห็นแล้วว่าไอเหตุเกิดของทุกข์ก็คือเราไปยึดหรือตัณหาที่เราอยากได้พอเราอยากได้เราก็จะมีความทุกข์เพราะสิ่งเหล่านั้นมันเกิดแก่ตายได้มันมีการเปลี่ยนแปลงได้เราก็เลยเป็นทุกข์ไปกับสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงได้ เมื่อเราเห็นอย่างนี้เราก็ไม่ค่อยยึดค่อยๆปล่อยวาง นะด้วยการเห็นว่ามันก็เกิดแก่ตายได้อารมณ์ต่างๆนะเราก็ค่อยๆวางค่อยๆวางมันก็เบาลงใช่ไหมพอเบาลงนั่นเขาเรียกว่านิโรธคือทำนิโรธให้แจ้งไอการเข้าใจถูกเนี่ยคือการปฏิบัติอริยมรรคมีองค์8คือการปฏิบัติในคำสอนพุทธเจ้า การเข้าใจถูก สิ่งที่เราเข้าใจถูกในขณะนี้เกิดปัญญาเป็นปัญญาผุดขึ้นแต่มันเป็นปัญญาที่รู้ว่าทำไมเรารู้ว่าไอ้ตัวเราที่นั่งอยู่มันเกิดแก่ตายได้ ไอ้ตัวนี้แหละเรียกว่าญาณหรือปัญญาผุดขึ้นมา โดยอัตโนมัติจากการที่มีสติตั้งใจที่จะฟังเพราะนั้นเวลาเราไปที่ไหนก็ได้ฟังครูบาอาจารย์ที่ไหนก็ได้ถ้าเราจิตตั้งมั่นมันก็จะเห็นไอ้สภาวะนี้ท่านพูดขึ้นมามันก็เกิด แล้วเราฟังปุ๊บมันก็ดับ มันก็เกิดดับเกิดดับปัญญารู้เห็นอย่างเนี้ยในขณะนั้นความเป็นตัวเราก็ถูกถ่ายถอนออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างที่พระเจ้าตรัสอริยมรรคมีองค์8ให้ประกอบอาชีพที่ถูกต้องในขณะที่ประกอบอาชีพที่ถูกต้อง อาชีพที่ผิดก็ถูกละเสียโดยอัตโนมัติไม่ได้ยึดในอาชีพที่ ผิดแล้วนะไม่ได้ไปคดโกงใครไม่ได้ไปหลอกลวงใครถูกละโดยอัตโนมัตินี่คือลักษณะมันก็ไม่มีตัวเราปฏิบัติ